วันนี้นะคะจะมาทำผมให้ดูนะคะแต่ว่าอย่าเรียกว่าสอนนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำผมสวยหรือว่าเก่งขนาดนั้นนะคะแต่ว่าคือคลิปที่แล้วเนี่ยม้วนผมไปแล้วก็มันสั้นมากนะคะบางคนอาจจะดูไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็เลยทำคลิปแยกออกมาให้ดูนะคะไปดูกันเลยดีกว่า นะที่จะใช้นะคะก็จะมีเป็นที่ม้วนผมนะคะอันนี้เป็นแบบ32นะคะก็เป็นขนาดที่ใช้บ่อยสุดนะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ก็คือหวีนะคะเอาไว้ หวีผมไม่ให้มันแบบว่าพันกันแล้วก็มันจะทำให้ม้วนง่ายขึ้นแล้วก็ความร้อนมันจะแบบทั่วนะคะ ก็นี้เปิดเลย ส้มจะใช้อยู่ประมาณ180นะคะแต่ว่าถ้าคนที่ผมแบบแห้งแบบเสียมากนะคะก็160แต่ว่านั้นก็อาจจะต้องไว้นานกว่าหน่อยนะคะแบ่งผมนะคะจะแบ่งเป็นหลายชั้นนิดนึงนะคะเวลาม้วนเพราะว่าเวลาม้วนข้างล่างชั้นเดียวแบบนี้เลยก็คือจับแบบม้วนม้วนก็คือข้างล่างเนี้ยตรงมันก็จะเป็นลอนแล้วก็มันจะทำให้ผมข้างบนเนี่ยลีบนะคะแล้วก็ทำให้หัวเราดูลีบมากนะคะจากนั้นก็จะแบ่ง ผม เอาตอนนี้จะทำข้างล่างก่อนนะคะแล้วก็จะแบ่งหลังจากที่แบ่งผมแล้วนะคะก็จะเอาแบบว่าแบ่งตรงกลางเป็นสองข้างออกมาแบบนี้นะคะก็ จะแบ่งผม ประมาณแบบ ข้อนิ้วชี้ก็ได้นะคะแล้วดัดออกจากหน้าเรานะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย ตัวที่หนีบตรงนี้นะคะมันจะต้องหันออกนะคะถ้าจำง่ายๆก็คือหันออก นี่ แล้วก็จับตรงนี้นี่ตรงนี้ แล้วก็หมุน หมุนเสร็จผมเราก็จะอยู่ออกมาข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็ประมาณ5วิ แล้วก็เนี่ยค่อยๆเนี่ยตรงนี้จับแบบว่า นิดนึงแล้วก็เอามันออกมา แล้วก็หมุน ค่อยๆคลายออกมันก็จะได้อย่างนี้ที่ค่อนข้าง ร้อนมันก็จะได้ลอนประมาณอย่างนี้นะคะมันก็จะคล้ายๆนิดนึง เหมือนเดิม หมุน แล้วก็ ค่อยๆหมุนไปเรื่อย เนี่ยก็เราก็จะจิ๊บจิ๊บจิ๊บออกมันก็จะคล้ายๆนิดนึง โชว์ นี้ ตอนนี้ ก็ปัดไปข้างหลังนะคะนี่ช่อสุดท้าย เร็วนะคะ คือ หมุนหมุนเสร็จแล้วก็จับอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆ หมุนออกเรื่อย1 2 3 4 5แล้วก็หมุนออกนี่ก็จะได้ประมาณนี้ คือนี่ง่ายง่ายกว่าการที่เราแบบไปแบบว่าดึงแบบไอลอนธรรมดาที่มันจะให้มันดูแบบเด้งๆนะคะนี่มันก็จะออกเป็นลอน ธรรมชาติ แล้วก็สางเลย ฮึบ ฮึบ ลอนตรงนี้มันก็จะเป็นออกแนวแบบตัว S นิดนึงนะคะ มันก็จะไม่ได้แบบเป็นเกลียวฟุบๆเหมือนแบบที่แบบถ้าดัดแบบธรรมดานะคะ ก็ถ้าพูดอาจจะไม่เข้าใจนะคะ อาจจะแบบว่ามีรูปให้ดูนะคะ ว่าระหว่างที่เราใช้แบบ อย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็น แบบที่มันเป็นลอนเด้งๆเลยนะคะ ก็คือมันก็จะทำให้ลอนเนี่ยมันแบบเด้งแบบเป็นเกลียวฟุบๆๆอย่างนี้เกินไปนะคะ ก็จริงๆแล้วก็แล้วแต่คนนะคะ แต่มันก็จะดูแบบว่าไม่ได้เป็นลอนแบบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ส้มชอบเป็นแบบลอนใหญ่ๆแบบนี้มากกว่า ส้มจะแบ่งอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ แบบว่าให้ลงมาตรงนี้ นี่คือชั้นที่2นะคะ แล้วก็จะเก็บชั้นที่3เอาไว้ด้วย เอาไว้ทำอันสุดท้ายนะคะ มันจะได้ มีวอลลุ่ม งง ส่วนข้างบนนี้นะคะ เราจะทำแบบว่าต่างจากอันตรงกลางกับข้างล่างนิดนึง เพราะว่า อันตรงกลางกับข้างล่างเนี่ยเราจะแบบทำตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นข้างบนเนี่ย เราต้องการให้ผมมันไม่รีบมากนะคะ เราก็จะทำตั้งแต่ข้างบนตรงนี้เลย มีใครไปคอนเสิร์ตแทยอนบ้างอะ อยากไปอะ ตอนแรกคือจะไป แต่ว่านึกว่าไม่มีเพื่อนไปก็เลยไม่ได้จอง สรุป เพื่อนไป อยากไปมาก ลอนข้างล่างมันก็จะไม่เป็นเกลียวมานะคะอย่างนี้ เวลาจับตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องจับแบบว่าไม่ให้มันถลำมากนะคะ ถ้า จับโดนนี่ ซีดเลย ใครที่มีลอนแบบว่า 32 เรารู้สึกว่ามันแบบเล็กไปก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ หรือว่าถ้าคนที่มีลอนเล็กกว่า 32 นะคะ ก็ ใช้วิธีนี้ก็น่าจะ work อยู่ มาแล้วทั้งหัว จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าทำบ่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะทำง่ายแล้วก็เร็วด้วยอันนี้สั่งเลย ส่วนข้างหน้านะคะแล้วแต่คนบางคนก็ชอบแบบปล่อยให้มันแบบเป็นแบบตรงๆธรรมชาติอย่างนี้อันนี้คือส้มแบบเป็นคนผมอยากโศกนะคะมันก็เลย แบบว่าเป็นเข้าไปกับกรอบนิดนึงก็ปกติส้มจะใช้เป็นที่หนีบนะคะแต่ว่าอันนี้เผื่อว่าใครไม่มีที่หนีบจะลอง ทำแบบ ใช้อันนี้ให้ดูนะคะ จากตรงนี้เลยชู ออกไป ก็จะได้ประมาณนี้อันนี้คืออยู่ดีๆวันนี้มันก็แสกกลางให้นะคะคือปกติคือส้มจะแบบแสกอะไรก็ได้นะคะที่มันผมมันจะแสกมาให้ส้มก็แสกอันนั้นไปนะคะเพราะว่าเป็นคนแบบปัดไปปัดมาอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้แบบ พยายามไว้ให้หน้าม้ามันยาวนะคะตอนนี้หน้าม้ามันก็จะประมาณยาวออกมาอย่างนี้แล้ว ถ้ารู้สึกว่าตรงนี้นะคะมันค่อนข้างรีบนะคะก็ให้ใช้ อย่างนี้ ปาดผมมา ใช้ ฝากมาไว้กับข้างนี้ก่อนนะ ไม่หนานะคะ แล้วก็ นี่ ดึงออก ฝนตกอีกแล้ว แล้วก็ฟาบผมกลับ เห็นไหมมันก็จะ พองๆ ส้มจะไม่ค่อยใช้สเปรย์นะคะเพราะว่าแบบว่าส่วนมากจะไม่ได้สระผมแล้วก็นอนนะคะก็คือจะสระแบบอีกวันหนึ่งก็เวลาที่ใช้พวกสเปรย์ผมหรืออะไรที่แบบฉีดผมเนี้ยค่ะมันก็จะสิวแบบขึ้นข้างๆแก้มอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยไม่ได้ใช้บางคนก็ถ้าจะฉีดสเปรย์ก็ฉีดเยอะๆเนี่ยเวลาก่อนนอนก็ควรจะสระผมก่อนนอนนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำผมครั้งนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันขึ้นมาอาจจะนิดนึงนะคะก็ จริงๆแล้วส้มก็ชอบใช้ตัวที่หนีบผมนะคะในการ ทำผมเหมือนกันก็คือมันบางคนอาจจะไม่มีที่ม้วนผมแบบนี้นะคะมีเป็นที่หนีบผมก็ถ้าใครอยากดูก็บอกได้นะคะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย ยังไม่ทันจะม้วนเลยอ่ะฝนก็ตกนะคะ ระหว่างฝนตกนะคะเราก็ มีใครอยากกินบ้าง <laughs>